โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิมาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่10ได้อยู่ โอ้โหมันให้อยู่แล้วคูณ10อุ้ยเดี๋ยวคูณ10เรียบร้อยคุณผู้ชม สภาพ โอ้โหจบเลย โอเคครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Big Win Slot กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาเรามาเล่นกับเกมนี้เลยเกมชื่อว่าอะไรวะ Fortune Tree นะคุณผู้ชมนะเกมต้นไม้ของพ่อนะครับผม วันนี้มีทุนมา 50K เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อกันดีกว่า จะไม่ปั่นนะวันนี้จะซื้อเอาอย่างเดียว bet ร้อยเริ่มต้นที่ 7,500 โอ้ซื้อได้แค่ bet ร้อยว่ะคนดู โอเครับชมเพื่อความบันเทิงครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ ไป ไม้แรก กล่าวจะซื้อสัก 3-4 ไม้แล้วก็ พอหรือถ้ามีกำไรก็หนีไม่อยู่นาน ไล่กันไปยาวกันไปนะคนดูนะ อ่ะดอกแรกเล่นกูเลยเปล่านี่ไง มาวะซื้อ 7,500 ได้400ว่ะ สวยๆไปฮะคนดู ไปกันต่อนะ ไม้2จะเหมือนเดิมหรือเปล่าตามเพื่อนไปหรือเปล่า เอาหนึ่ง อ่ะมีซองโอเค ยังมีซองให้อยู่ ไปไหนฮะสวยครับ มีตัวคูณ มีซองเข้ามาสวยๆเลย เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน โอ้โหจบเจ้าไม่เล่าหรือเปล่าอ้าวยัง อยู่ยังอยู่ เฮ้ยมา มีซองทองว่ะคนดูตัวคูณก็โอเคละ ขอแค่ไม่เหลี่ยม ขอแค่ไม่เหลี่ยมแล้วได้ไปต่อบอกเลย เอาเงียบเงียบอย่าเพิ่งเงียบสิเพื่อน อย่างนั้นแหละ เอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะ จบ เท่าไหร่เนี่ยได้กำไรปะ โอ้โหได้กำไรมานิดเดียวคุณผู้ชมได้กำไรมา400เอาเว้ยเวลาจ่ายคืนจ่ายคืนนิดเดียวเวลาแดกแดกบรรลัยเลยว่ะ อ่ะไปต่ออีกหนึ่งไม้ ลุยกันไปคนดู นี่ไม้3แล้วนะ จบเลยหรือเปล่าล่ะ เอ้ยนึกว่าจะแน่ ไปกันต่อ ต้องใช้ซองเยอะอยู่นะ อีกนิดนึงเพื่อนอีกนิดนึง สภาพ โอ้โหจบเลย จบเจ้าไม่เล้าหรือฮะอย่างนี้คนดู อาการหนักว่ะ อ่ะไม้ที่4โดนไป20,000แล้ว ยังไม่ได้เลยกลับมาเลย มีไม้เดียวที่มีกำไรนะคนดูนะ กำไรมา400เอง เฮ้ยสวยเปิดหัวมาดี มีทองมีแดง ตัวคูณไหลไป มาคูณ2มา ได้อีกสักซองหนึ่งจะแจ่มมากเลย ซองแดงก็ได้เวลาเนี้ย ยังฮะยังฮะอีกนิดนึง เออซองแดงมา ไหลไปไหลไปยาวไป โอ้ยนิดเดียวเพื่อนนิดเดียว ขออีกหน่อย โอ้โหตอนกินกินเต็มนะ ตอนนี้ขอกำไรหน่อยเพื่อนเออยังอยู่ ใหม่สักซองไป เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย10 40 60เอ้ยมีกำไรแหละมีกำไรหนักอยู่ แต่มันต้องเยอะกว่านี้ไงเพื่อน ไม่นี่เหมือนจะได้เลิกว่าคนดูถ้าซองลงมาอีกซองหนึ่งนะ ตอนนี้กำไรน่าจะประมาณ100เท่า เออยังไหลอยู่โหตัวคูณบานเลยแต่ไม่มีซองเพิ่ม ยังไม่ไหลยังไม่ต่อเนื่องนะ แต่ก็มีกำไรนะคนดูได้อยู่300เท่าปะเนี่ย เออ306เท่าโอเคอยู่ 36,000โอเคมีมา50,000กำไรมา10,000เดี๋ยวไปเล่นเกมต่อไปดีกว่าคนดู เกมนี้เหมือนจะเล่นยากอยู่นะ โอเคถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดลงคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ